ถ้าแม่แบบเข้าคู่โคเชเนส์ฟอร์ดหนึ่งสองสามสองสองสามสามสองสามสี่สองสามห้าสองสามหกสองสามเจ็ดสองสามแปด สองสามโคเชนส์แบ็คเวิร์ดหนึ่งสองสามสองสองสามสามสองสามสี่สองสามห้าสองสามหกสองสามเจ็ดสองสามแปดสองสามโคเชนส์ฟอร์เวิร์ด หนึ่งสองสามสองสองสามสามสองสามสี่สองสามโคเชนเทิร์นทูเลฟสหนึ่งสองสามสองสองสามสามสองสามสี่สองสามโคเชนส์ หนึ่งสองสามโคเชนเชิญทูไรต์หนึ่งส,สองสามสองสองสามสามสองสามสี่สองสาม